ครับผมในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นการทำให้แอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ โดยจะประกาศ edit text ขึ้นมานะครับ โดยใช้ชื่อว่า username et แล้วก็ password et นะครับ แล้วก็ button ใช้คำ login นะครับ จากนั้นนะครับ เอาตัวแปรมารับค่าจาก et surname นะครับผม แล้วก็ et password นะครับ login ก็ให้เป็น button นะครับ จากนั้นถ้ามีการคลิกปุ่ม login นะครับผมจะโยนมาหน้าตรงนี้ครับ จะทำการตรวจสอบ username กับ password โดยให้เข้าไปที่ IP ของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยไฟล์ login.php นะครับ ถ้ารหัสผิดนะครับผมจะขึ้นว่า login fail นะครับ แล้วก็ให้แสดงว่า login fail แต่ถ้าถูกต้องนะครับจะขึ้นว่า login successfully นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปหน้าเมนู activity ครับ เรามาดูในส่วนของ Java นะครับ หน้า con.php นะครับ จะเป็นการติดต่อฐานข้อมูลนะครับผม โดยฐานข้อมูลผมชื่อว่า info นะครับ แล้วก็ username กับรหัสผ่านนะครับผม แล้วก็ server name นะครับ หน้านี้จะเป็นการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ โดยให้ทำการตรวจสอบ username กับ password นะครับผม ถ้าถูกต้องนะครับ ก็จะให้แสดง ID นะครับผม แต่ว่าถ้าผิดก็ได้ขึ้นว่า login fail ครับ ครับผมเรามาดูในส่วนของการรันแอปพลิเคชันนะครับ เราจะได้เข้าสู่หน้า login นะครับผม ผมจะใส่รหัสเป็น 123 ซึ่งเป็นรหัสที่ผิดนะครับ แล้วผมกด login ก็จะขึ้นคำว่า login fail นะครับ ถ้าเป็นรหัสที่ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็น ผมจะใช้เป็นรหัสนักศึกษานะครับ ซึ่งตรงกับฐานข้อมูลนะครับผมนะครับแล้วทำการกด login นะครับผมขึ้นว่า login success นะครับผม แล้วก็เข้าสู่หน้าเมนูนะครับผม